สโลกธรรม มหาหิน สำนักสงฆ์เต่าหิน ภูผาหม่น อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย จิตคือพุทธะ ร่างกายเป็นแค่ยานพาหนะ สิ่งที่ไม่ใช่จิต คละเคล้าอยู่ในจิต จิตจึงทุกข์ตรม น้ำเน่าเพราะมีสิ่งที่ไม่ใช่จิตเข้ามาผสม อาสวะหมักหมม กิเลสเศร้าตรม ตัณหาต้องการไม่สิ้นสุด Mindfulness is Buddha, using body as vehicle. The mixture making dirt in the mind. That is why the mind gets suffering. Likewise, the dirty water having a mixture with the pure water.